ในลัคนาราศีเมถุนจะเป็นแบบไหนอย่างไร ใครๆก็อยากจะรู้ ใครๆก็อยากจะดู วันนี้เรามาบอกนะครับ ในลัคนาราศีเมถุนกับช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับ ประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สี่ มีนาคม ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม คาบเกี่ยวระหว่างช่วงเวลาของตรุษจีนด้วยนะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สี่ มีนาคมในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรัก ครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมด ดูแบบเต็มๆเลยนะ ที่สำคัญนะครับผมความแม่นยำนะครับในครั้งนี้ ถ้าติดขัดเรื่องอะไรวันนี้ผมจะคลี่คลายทุกอย่างและหาวิธีการให้กับคุณนะครับผมขอให้ทุกคนมั่นใจครับดูกันมาเลยครับเพราะผมนะครับไม่แม่นแต่ไม่พลาดมาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะที่สำคัญครับผมฝากแชร์ไปเยอะเลยนะแล้วถ้าใครติดขัดนะครับทางด้านเรื่องของที่ดินนะฮะติดขัดว่าเอ้ยอยากขายบ้านขายที่ขายไม่ได้ยินดีให้คำปรึกษาครับจะแก้ทางด้านเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วทำเลค้าทำมาค้าขายยากเราจัดการให้นะครับผมที่สำคัญเลยครับแล้วถ้าเกิดใครนะฮะต้องการครับจะปรึกษานะครับทางด้านเรื่องของคู่ครองความรักและแม้แต่ทางด้านเรื่องของอาชีพขุมทรัพย์เป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับขอคำปรึกษากับผมมากที่สุดนะครับผมอาชีพขุมทรัพย์คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณถึงจะรวยเป็นล้านพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายปลดหนี้ปลดสินได้วันนี้ผมมีคำตอบครับ ไลน์ at sign Royal Number มาได้เลยนะนะครับผมโอเคไปเลยครับเราไปดูพร้อมๆกันครับ ในลัคนาราศีเมถุนนะครับผมอันดับเรื่องแรกเลยครับมาในเรื่องของการงานนะครับผมการงานลัคนาราศีเมถุนจะเป็นยังไงในช่วงเวลานี้นะฮะเรียกว่าการงานนะครับเรื่อยๆง่ายๆสบายๆมีความมั่นคงมีเรียกว่าเป็นงานระยะยาวของคุณที่คุณสามารถทำได้เลยนะ บอกตามตรงครับช่วงเวลานี้ใครบอกว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนงานดีไหมไม่เหมาะสมนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนในช่วงเวลานี้เรียกว่าอยู่งานเดิมอ่ะผมเชื่อว่าอดทนไปก่อนครับหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นบางคนแบบว่าจะจ่ายนี่ไงจะบอกจะโดดร่มแล้วไงเพราะว่าได้โบนัสเออมันเดือนนี้ปีนี้ไม่น่าได้มั้งเลยโบนัสเนี่ยแต่เผลอๆแบบเออได้โบนัสมาแล้วแบบโอเคจะลาออกแล้วอะไรเงี้ยบอกตามตรงครับอยู่ช่วยเหลือกับเจ้านายเดิมไปก่อนนะหลายๆอย่างจะกลับมาดีขึ้นนะครับผมโอเคทางด้านทางด้านเรื่องของคนที่อยู่ในวัยเรียนในเรื่องของการเรียนเป็นยังไง ช่วงเวลานี้นะฮะ ใครที่ติดเพื่อนนะครับโดนเพื่อนหลอกแน่นอนครับผม บอกเลยใครที่ติดเพื่อนโดนเพื่อนหลอกแน่นอนนะครับบอกว่าแกอ่านหรือยังยังไม่ได้อ่านโอ้โหเพื่อนวางยาครับเราก็ไม่อ่านแกไปเรียนไหมไม่เรียนแกเข้าไหมไม่เข้าโอ้โหทุกคนเขาเข้าหมดเลยคุณโดนถูกลอยแพได้ง่ายๆนะครับผมได้เจ็บปวดเจ็บใจอย่างแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่แบบเรื่องทุกข์เลยนะผมบอกตรงว่าไม่มีใครนะครับให้การช่วยเหลือเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเองนะครับผม อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับดังนั้นคุณจะต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดนะ ทางด้านเรื่องของ การเงินเป็นแบบไหนมาดูกัน ในช่วงเวลานี้การเงินครับในลัคนาราศีเมถุนฮะการเงินโดนถูกบดบังโดนถูกเบียดเบียนครับปากบอกว่าตกเบิกว่าจะได้จะได้จะได้ไม่ได้ครับในช่วงเวลานี้มีภาระที่ต้องจ่ายเลยด้วยซ้ำนะครับผมดังนั้นใครที่ติดขัดว่าทางด้านเรื่องของ เอ่อ เงินไม่ไม่เข้าหลายเดือนแล้วเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนด้วยเหมือนกันไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนผมบอกเลยนะในลัคนาราศีเมถุนนะใครลัคนาราศีเมถุนแล้วถูกหวยนะคอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะดูดวงคุณแบบพิเศษให้เลยนะโอเคผมมั่นใจว่าไม่มีแน่ๆนะครับผมโอเคเพราะว่าในช่วงเวลานี้ไม่เหมาะสมจริงกับการเสี่ยงโชคนะครับดังนั้นคุณมันเป็นช่วงเวลาของการที่ว่าทำ ทำแล้วเหนื่อยถึงได้เงินอ่ะมันเป็นช่วงเวลานี้จริงๆคุณจะโชคดีจากตรงนั้นมากกว่านะครับโอเคทางด้านเรื่องของสุขภาพเป็นแบบไหนครับ อ่าเรามาระวังเกี่ยวกับด้านเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือเรื่องของความใจร้อนจะทำให้คุณเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสุขภาพที่ไม่ดีอย่างแน่นอนบ้างที่แบบ ละเลยเลินเล่อใจร้อนอ่าไม่มีสติสติหลุดอะไรแบบนี้ทุกอย่างจะทำแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ทำให้คุณเกิดความวุ่นวาย ดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะอ่ะทีนี้ มาในมุมของครอบครัวครับ ครอบครัว ความรักอบอุ่นมีความสุขนะฮะมองไปทางไหนก็มองหาถึงความสำเร็จได้นะครับเป็นพลังใจที่ดีที่สุดเลยสำหรับคนในครอบครัวนะดังนั้นไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลยถือว่าดีและอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆด้วยซ้ำนะครับผมโอเคมีปัญหาอะไรปรึกษาคนในครอบครัวรับรองครับชีวิตคุณจะออกมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ออกมาภาพรวมออกมาได้ดีมากๆเลย คุณมาถึงตรงนี้นะคุณตั้งสตินิ่งๆ คุณอยากจะให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นนะเมื่อกี้บอกว่าการเงินไม่ดีนะ แล้วแบบครอบครัวดีนะขอนึกในใจครับว่านึกแต่นึกถึงแต่สิ่งดีๆนะครับผมหลับตาแล้วนึกถึงแต่สิ่งดีๆแล้วอธิษฐานครับ พร้อมๆกันเลยอธิษฐาน ขอให้สิ่งที่ไม่ดีจากการทำนายเมื่อกี้ จงเป็นผลลัพธ์แปรเปลี่ยนเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นสำหรับเรื่องเงินทองด้วยเถิด แล้วคุณตั้งกำหนดจิตแบบนี้นะ แล้วไปที่วัดครับถวายน้ำดื่มหลายๆอย่างคุณจะดีขึ้นผมย้อนกลับมานะอืมไปลองทำดูนะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน นะโอเคต่อมาครับ ทางด้านเรื่องของคนโสด คนโสดครับมีเกณฑ์ของการที่ว่าอยู่ด้วยตัวเองก็มีความสุขถ้าจะเริ่มมีแฟนก็ถือว่าดีมากๆมีเกณฑ์ของความสำเร็จด้วยนะ เออมีเกณฑ์ของความสำเร็จด้วยแสดงว่าความรักในช่วงเวลานี้ของคุณเรียกว่า perfect เหมือนกันนะดังนั้นจะเริ่มจะจีบใครจะรุกใคร ชัดเจนไปได้เลยไม่ต้องซีเรียสครับใช่คือใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรครับทีนี้มาในมุมของคนไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันระมัดระวังอย่างเดียวเพียงด้านเรื่องของแบบการปล่อยปละละเลยการที่ไม่โฟกัสซึ่งกันและกันนะครับคือยังไงก็ตามแต่ คู่ครองคุณคือคู่ชีวิตของคุณจริงๆดูแลกันไปก่อนนะครับอย่าได้โมโหใส่กันอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วในเดือนนี้คุณจะมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยนะครับผมในลัคนาราศีเมถุนนะมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่คือพื้นฐานของคนลัคนาราศีเมถุนที่ผมคลี่ให้ทั้งหมดนะ มาถึงตรงนี้นะครับรบกวนนะฮะถ้าชอบนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญนะครับผม รบกวนฮะแชร์ไปเยอะเลยนะนะครับผมและที่สำคัญเลยอยากจะปรึกษาปัญหาทางด้านเรื่องของที่ดินนะครับผมหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของติดขัดทางด้านเรื่องของบ้านเช่าไม่มีใครเช่าเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้คอนโดแย่มากนะครับหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของติดที่ดินติดมือติดมานานแล้วผมจะหาวิธีการให้กับคุณเองนะครับผมขอให้คุณ ไลน์ at sign Royal Number มาเลยนะและที่สำคัญครับ สิ่งที่คนมาปรึกษาผมเยอะที่สุดคือทางด้านเรื่องของอาชีพครับ หาอาชีพอะไรหรือแม้แต่การ ไหว้พระอะไรหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือแม้แต่บูชาอะไรคุณถึงจะเฮงจะรวยจะปังนะครับผม อาชีพอะไรที่ทำให้คุณสุขสบายมาถูกทางมีเงินเป็นล้านพ่อแม่สุขสบายลูกเมียสุขสบายผมให้คำตอบคุณได้ครับจะได้เอาเงินในปลดหนี้ปลดสินนะครับผมและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะโอเค ไลน์ at sign Royal Number มาได้เลยนะโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โหรโอปป้าครับ ช่องเปลี่ยนแล้วรวยไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด